และแน่นอนฮะเมื่อสถานมันเป็นแบบนี้เรายังคุมการระบาดยังไม่ได้เนี่ยมันย่อมมีผลต่อการตัดสินใจว่าจะเปิดเรียนหรือไม่เปิดเรียนสำหรับน้องๆนักเรียนที่มีกำหนดเปิดเรียนกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน
จันนี้แล้ว
จันนี้แล้วฮะแต่จนถึงวันนี้ยังสับสนอยู่เลยบางที่นะฮะอย่างเช่นที่จังหวัดตรังตรังเดิมทีเนี่ยเขาก็อยากจะเปิดเรียนให้น้องๆได้ไปโรงเรียนกันนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในจังหวัดโอ้ตอนนี้ระบาดเยอะเหลือเกินโรงพยาบาลสนามเนี่ยแทบจะรองรับไม่ไหวนะครับก็เลยทำให้จังหวัดต้องมาทบทวนเรื่องของการเปิดเรียนกันใหม่เราไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับติดตามกับคุณคุณติชิรานะครับรายงานจากโรงเรียนบ้านนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเชิญครับ
ไม่เพียงแต่โรงเรียนใกล้โรงงานอุตสาหกรรมที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดในส่วนของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดตรังนั้นมีมติให้เลื่อนการเปิดเรียนออกไปของโรงเรียนทั้งจังหวัดอีก สิบสี่ วันหลังพบคลัสเตอร์การติดเชื้ออีกหลายคลัสเตอร์ค่ะ เพราะว่าคลัสเตอร์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราที่อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนทำให้โรงเรียนบ้านนาเมืองเพชร อำเภอสิเกาจังหวัดตรังที่มีนักเรียนเกือบ สี่ร้อย คน และครูกว่า ยี่สิบ คนนั้นตัดสินใจเลื่อนการเปิดเทอมไปเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ หลังพบผู้ติดเชื้อในโรงงานแล้วกว่า สองร้อยห้า คน จาก สามร้อยสิบห้า คนที่ตรวจคัดกรองเชื้อ รวมถึงนักเรียนบางส่วนที่เป็นลูกของแรงงานชาวเมียนมาที่เรียนหนังสืออยู่ที่นี่ก็ยังถูกกักตัวทำให้โรงเรียนนั้นตัดสินใจเลื่อนการเปิดเรียนออกไปค่ะ ด้านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเล่าว่าทางโรงเรียนได้ประเมินแล้วนะคะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่นั้นยังไม่มั่นใจ ซึ่งแม้ว่าทางโรงเรียนจะเปิดแต่ก็ไม่กล้าส่งลูกมาเรียนหนังสือ จึงเลื่อนเปิดภาคเรียนไปก่อน โดยทางโรงเรียนจะทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน ซึ่งในส่วนของเด็กเล็กที่มีปัญหาเรื่องเครื่องมือสื่อสารของเด็กหรือว่าผู้ปกครองที่อาจมีไม่เพียงพอหรือว่าขาดแคลนนั้น ครูจะใช้วิธีอัดเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้เด็กสามารถเรียนย้อนหลังหรือให้ผู้ปกครองมารับแบบเรียนและแบบทดสอบแทนค่ะ
บางบางบ้านมีแค่เครื่องเดียว ทีนี้นักเรียนมีสองคนอยู่คนละระดับกันก็ ต้องแบ่งกันเรียน ทีนี้วิธีการออนไลน์ก็คือไม่บังคับว่าต้องเรียนไอ้ตรงเวลา ก็ใช้วิธีการว่าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ โดยเราแฝงไว้ในกลุ่มกลุ่มไลน์ตรงนั้น มีงานมีใบงานมีคลิปวิดีโอ แล้วก็มี คลิปการสอนของครูเข้าไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ทำใบงานส่งครู
ไม่แตกต่างไปจากโรงเรียนบ้านบางหมากอำเภอกันตังที่อยู่ใกล้กับโรงงานผลิตถุงมือยางนะคะ ที่พบผู้ติดเชื้อไปแล้วกว่า ห้าร้อยหกสิบ คน และเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจคัดกรองพนักงานอีกกว่า แปดร้อย คนครั้งที่สอง โรงเรียนก็ยังคงปิดสนิทเพราะความไม่มั่นใจค่ะ ด้านคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนั้นมีมติเลื่อนการเปิดเรียนออกไปอีก สิบสี่ วันกับโรงเรียนทั้งหมดทั้งจังหวัดนะคะส่วนยอดผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสอง คนมาจาก สี่ คลัสเตอร์ คือคลัสเตอร์ร้านติ่มซำ คลัสเตอร์พนักงานโรงงานถุงมือยางและครอบครัว พนักงานโรงงานไม้ยางแปรรูป และคลัสเตอร์พี่เลี้ยงเด็กในตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอด ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเป็น หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า คน รักษาหาย ห้าร้อยยี่สิบสอง คน อยู่ในโรงพยาบาลสนาม เจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน ในจำนวนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหนึ่งคน และเสียชีวิตยังคงอยู่ที่หนึ่งคนค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะ โรงงานไม้ยางแปรรูปแห่งนี้พบผู้ติดเชื้อไปแล้วนะคะจำนวน สองร้อยห้า คนด้วยกันค่ะ โดยในสัปดาห์หน้านั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นจะมีการเข้ามาคัดกรองเพิ่มเติม และแน่นอนนะคะว่าการพบผู้ติดเชื้อภายในโรงงานนั้นทำให้โรงเรียนบ้านนาเมืองเพชรที่อยู่ใกล้กันเนี่ยค่ะจะต้องมีการเลื่อนการเปิดเรียนออกไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ และวันนี้ตามกำหนดการเดิมโรงเรียนนั้นจะมีการแจกนมโรงเรียนให้กับผู้ปกครอง แต่ว่าวันนี้ก็คงต้องเลื่อนออกไปค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดตรังค่ะ
ขอบคุณครับคุณติชิลาครับ